สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มา ให้คำตอบทุกท่านนะครับว่า ปุ๋ยยูเรียเพียง1ลูก หรือปุ๋ยยูเรีย1ลูกผสมกับ 15 78 3 ลูกนะครับ ก็คือยูเรีย1สูตร3ผสมกัน แล้วก็หลังจากผสมเสร็จ เราก็เอามาหว่าน จำนวนพื้นที่นา6ไร่ ใช้จำนวนปุ๋ยในการหว่าน2ลูกนะครับ ท่านก็ดูลักษณะข้าวตอนนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับข้าวตอนนี้ ก็อาจจะเป็นคำตอบได้ แล้วก็เป็นคำตอบ ให้แต่ละท่านได้เข้าใจว่า สิ่งที่ผมบอกสิ่งที่ผมพูดเสมอว่า มะลิ105เป็นข้าวที่ไวต่อแสงเป็นข้าวที่ตอบสนองแล้วก็รับปุ๋ยได้ไวมากเร็วมาก การใช้ปุ๋ยเพียง6ไร่ต่อ1ลูกเนี่ยเพียงพอครับผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าปุ๋ยสูตรที่ผมแนะนำให้พวกท่านผสมใส่ แล้วก็แนะนำให้ผสมในการใช้เนี่ยแล้วนา6ไร่หรือนา5ไร่เนี่ย5ลูกในการหว่านลงไปเนี่ยมันเพียงพอครับ เพียงพอกับข้าว ที่มันจะต้องการแล้วก็ได้รับสารอาหารมันเพียงพอมากครับถึงแม้ดินตรงนี้จะไม่ได้ดีมากมายเพราะว่าตั้งแต่เราหล่อน้ำไป ข้าวมันมีอาการแจ้แคะแกนถูกไหมครับเสร็จแล้วเราเอาปุ๋ยมาหว่านจำนวน2ลูกผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย มันเกินคำบรรยายนะครับหรือเกินในสิ่งที่ เราบอกว่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยหรือให้สารอาหารที่เกินความจำเป็นของข้าวมะลิแล้วผลเสียที่เราจะได้รับก็คือ 1 ข้าวจะเฟื้อใบ เมื่อข้าวเฟื้อใบข้าวงามหรือข้าวไหล สิ่งที่เราควรทำอย่างแรกก็คือการระบายน้ำออกนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวใดๆก็แล้วแต่ ถ้ามันเฟื้อหรือว่ามันแจะมันงามเกินไปนะครับ จนพวกท่านมองแล้วก็เป็นกังวล ให้พวกท่านทำการระบายน้ำออกนะครับอย่างแรกที่ควรทำ เมื่อเราระบายน้ำออกแล้ว สิ่งที่เราจะได้ครั้งต่อไปก็คือ เชื้อรานะครับเชื้อราตรงนี้ก็คือเชื้อรายุบนะครับที่เป็นรูปหกเหลี่ยมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมแล้วก็ไปดู หลังจากมันมีเชื้อรา ยุบแล้ว ผลที่จะตามมาขั้นต่อไปก็คือหนอนกอนะครับหนอนกอมาจากตัวไหนก็มาจากตัวนี้ครับ นี่ครับลักษณะหนอนกอนะครับท่านเห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับนี่ ลักษณะหนอนกอนะครับนี่ ผมจะบอกทุกท่านเลยว่านี่นะครับ ถ้าท่านไหนเห็นลักษณะหนอนแบบนี้นะครับ หรือผีเสื้อแบบนี้ ผมพูดได้เลยว่าหนอนกอเข้าทำลายแล้วนะครับ แล้ว ลักษณะที่หนอนเริ่มเข้าทำลายนะครับผมจะบอกพวกท่านก่อน อย่างแรกที่ข้าวจะเริ่มมีอาการนะครับก็คือปลายใบยอดม้วนนะครับเมื่อปลายใบยอดม้วนเสร็จมันจะออกปลายใบยอดม้วนแดงนะครับเหมือนตรงนี้ นี่นะครับ ท่านเห็นลักษณะยอดตรงนี้ไหมนี่นะครับ ลักษณะปลายยอดมันจะแดงม้วนแบบนี้นะครับนี่นะครับถ้าปลายยอดของใครม้วนแดงแบบนี้นะครับ นี่สันนิษฐานได้เลยว่าหนอนกอเข้าทำลายแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ทำลายจนผลผลิตเสียหายแค่กำลังเริ่มกัดกินไส้ในหรือว่าเหล็กในของข้าวนะครับทำให้ข้าวม้วน ลักษณะที่สอง คือลักษณะข้าว เป็นเพี้ยนะครับก็คือ เพี้ยบวกกับโรคใบส้มหรือกาบใบแห้งนะครับเห็นไหมครับนี่ โรคที่ข้าวไม่ยอมกินปุ๋ยนะครับ เกิดจาก โรคไวรัสไวรัสนี้เกิดจากเพี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพี้ยจักจั่น เพี้ย หลังขาวนะครับ หรือแมลงหวี่ขาวพวกอันนี้คือเพี้ยทั้งหมดนะครับหรือพูดง่ายๆคือแมลงปากดูด ก็ให้ระมัดระวังนะครับก็ ผมกล้ามาพูดแล้วการันตีให้พวกท่านฟังได้ทันทีเลยว่า นี่ ปุ๋ยหนึ่งลูกเพียงพอสำหรับการที่ข้าวเนี่ย จะได้นะครับต่อ5ไร่แล้ว6ไร่ถ้าผสมเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูว่าลักษณะที่ ผมบอกว่าหนอน กอมันน่ากลัวนะครับก็คือ ลักษณะใบมันจะโค้งงอเมื่อใบมันโค้งงอ เมื่อมันโค้งงอแล้วมันก็จะปกคลุมดิน เมื่อมันปกคลุมดิน พวกผีเสื้อที่ตัวขาวๆแบบเมื่อกี้นี้นะครับมันก็จะมาอาศัยใบข้าวที่กว้างแล้วก็ใบใหญ่ นะครับเพื่อ ทำอะไรครับ เพื่อวางไข่ เมื่อมันวางไข่ในใบเสร็จปุ๊บมันก็จะแตกตัวแล้วก็เจาะเข้าลำต้นทำให้เกิด เข็มในของข้าวเนี่ยม้วนนะครับเมื่อเข็มในข้าวม้วนปุ๊บ มันก็จะเริ่มกัดกินไส้ในนะครับจนทำให้ข้าวเนี่ย เกิดยอดเหี่ยวยอดแดงนะครับให้ทำการซื้อยามาฉีดนะครับดังนี้ 1. เวอร์ตาโกนะครับ 2. พีวาทอนนะครับ 3. คาแท็บคอไลนะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งใน3ชื่อที่ผมกล่าวมานะครับ และ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ไตไซคาโซนนะครับเป็นยาเชื้อรายุบเชื้อราหลุมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าลักษณะที่รายุบหรือราเชื้อราหลุมเนี่ยมันเกิดเนี่ย มันจะเกิดจากจุดที่เฟื้อที่สุดเกิดจากจุดที่งามที่สุด และมันจะเริ่มแพร่กระจาย จาก1นก นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือแมลงนะครับ2ตัวพาหะอย่างเช่นตัวเราเองนะครับหมาแมวหนูได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าพวกนี้เกิดจาก ตัวเราเองทั้งนั้นนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าข้าวงามแบบนี้เกิดจากใครครับ ก็เกิดจากเราที่เราใส่ปุ๋ย หนักแล้วก็มากจนเกินไป เรามองว่า ข้าวมันแจ้แกนเราเลยไปหนักปุ๋ยอย่างเช่นเราคิดไปเองว่าข้าวเนี่ย มันมีอาการ ไม่กินปุ๋ยไม่ตอบสนองต่อปุ๋ยเราคิดว่าข้าวเนี่ย มันแจ้นะครับคิดว่าการใส่ปุ๋ยนา6ไร่เนี่ยใส่ปุ๋ย2ลูกเนี่ยมันเยอะไปจริงๆผมจะบอกมันไม่ได้เยอะนะครับมันมากไปด้วยซ้ำนี่นะครับลักษณะหนอนกอ ท่านดูตรงนี้นะครับลักษณะหนอนกอ เห็นไหมครับ ไส้มันจะเน่า ท่านเห็นไหมครับลักษณะไส้มันจะเน่า ข้าวจะเกิดกาบใบเหลืองก่อนนี่นะครับ ลักษณะไส้มันจะเน่าแบบนี้นะครับนี่เมื่อไส้เน่าแบบนี้ปุ๊บ นี่คือลักษณะที่มันจะเริ่มเข้าทำลายนะครับ เมื่อมันเริ่มเข้าทำลายปุ๊บ สิ่งที่พวกท่านจะต้องทำก็คือฉีดยาหนอนกอนะครับตอนนี้ยังทันนะครับแบบนี้ก็คือไส้ในเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มม้วนแดงเห็นไหมครับนี่ไส้ในม้วนแดงแบบนี้นะครับอันนี้คือยังเข้าทำลายไม่เสร็จเพราะลำตัวยังอยู่ข้างในต้นนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับแล้วก็ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า อันนี้คือไข่เพี้ยที่พวกท่าน ต้องพิจารณาเป็นขั้นหลับแรกนะครับนี่คือลักษณะไข่เพี้ย ที่ทำให้เกิดเชื้อราส้มใบส้มใบลายใบจุดหรือราใบเหลืองหรือไวรัสนี่แหละครับไข่มันเห็นไหมครับอันนี้คือไข่เพี้ยนะครับนี่ไข่เพี้ยจะเป็นแบบนี้นะ นี่ดูเลยนะครับอันนี้คือไข่เพี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพี้ยกระโดดเพี้ยจักจั่นนะครับและก็จุดเริ่มแรกของเชื้อรายุบนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเกิดจากไนโตรเจนความชื้นความร้อนนะครับนี่นะครับเชื้อราหลุมคือตัวนี้นะครับอันนี้คือเพิ่งจะเป็นโรคใบไหม้เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของโรคใบไหม้เกิดจากปุ๋ย เกิดจากเราใส่ไนโตรเจนหรือว่าปุ๋ยผสมเนี่ย มากจนเกินไปนะครับนี่นะครับคือโรครานะครับผมจะบอกว่ารายุบราหลุมต้องใช้ยาไตไซคาโซนในการฉีดนี่คือลักษณะที่เพิ่งเริ่มต้นเห็นไหมครับ การสังเกตการดูการมองข้าวเป็นเรื่องที่สำคัญ เมื่อเราปล่อยน้ำออกเสร็จปุ๊บ เราทำอะไรต่อครับปล่อยน้ำออกเสร็จปุ๊บเราก็มาดูเลยครับอย่างแรกที่เราเจอคือเพี้ยแน่นอนครับ1ตัวนะครับก็หาพวกไพมิโทซีนนะครับหรือไทอะมิท็อกแซมหรืออิมิดาโคพิกมาฉีด นะครับตัวต่อไปก็คือลาหลุมลายุบนะครับลาหลุมลายุบก็คือใบจะมีลักษณะไหม้ดำค้ำขอบเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับ เห็นไหมครับว่าปุ๋ย2ลูกนา6ไร่ ทำให้ข้าวพวกท่านวินาศขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็ลักษณะหนอนกอก็คือต้นข้าวมันจะแจ้นะครับแล้วก็จะเกิดหลอดเข็มข้างในเป็นหลุมหรือว่าใบม้วนใบเสียหายนะครับทำให้ข้าวเนี่ยไม่กินปุ๋ยแล้วก็ไม่งามใบไม่ตั้งใบจะโค้งงอข้าวมีลักษณะไม่เจริญเติบโตตามปกติ นะครับหลังจากพวกท่านระบายน้ำออกเสร็จปุ๊บ ก็ สังเกตโรคนะครับตามที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้เมื่อสังเกตโรคเรียบร้อยแล้ว เผอิญว่าเช็คแล้วมันเป็นอย่างแน่นอนนะครับทั้ง เห็นไหมครับสิ่งที่ เราใส่ปุ๋ย2ลูกพวกท่านคิดว่าน้อยเลยครับมันไม่ได้น้อยสัดส่วนการผสมปุ๋ยที่ผมแนะนำให้พวกท่านผสม มันมากพอที่จะทำลายนาได้ทั้งแปลงนะครับ เห็นไหมครับว่าความรุนแรงของปุ๋ย2ลูกต่อ6ไร่ที่พวกท่านตั้งคำถามว่ามันจะเพียงพอเหรอปุ๋ย2ลูกผมตอบตรงนี้เลยถ้าท่านหว่านมากมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ จริงๆนา6ไร่จะต้องใช้ปุ๋ยแค่ลูกเดียว นา5ไร่4ไร่จะต้องใช้ปุ๋ยแค่ลูกเดียวนะครับมันเพียงพอต่อข้าวนะครับ นี่ก็คือลักษณะนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะครับ เห็นนะครับนี่ นะครับมันจะเป็นเข็มๆอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้คือ หนอนกอเพิ่งเริ่มเข้าทำลายนะครับปลายใบมันจะแหลมแบบนี้เลยนะครับนี่ถ้าเราดึงไม่ขาดเนี่ย แปลว่ามันเพิ่งเริ่มมาทำลายหรือว่าเพิ่งเริ่มฟักตัวจากใบที่โค้งงอเมื่อมันฟักตัวเสร็จ มันก็จะเริ่มเจาะเข้าลำต้นเมื่อมันเจาะเข้าลำต้น เสร็จปุ๊บ มันก็จะเริ่มกัดกินนะครับกัดกินไส้ในหรือว่าเหล็กในของข้าวเสร็จแล้วมันก็จะเกิดเป็น ยอดเน่ายอดขาวเมื่อมันเกิดยอดเน่ายอดขาววงจรต่อไปมันก็จะกัดกินเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็ทิ้งสปอร์เป็นพวกเชื้อราไวรัสต่างๆเสร็จแล้วมันก็แตกไปเป็นผีเสื้อเมื่อมันเป็นผีเสื้อปุ๊บมันก็กลับมาวงจรใหม่ วงเวียนไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวพวกท่านจะออกรวงหรือว่ากัดหางปลาทู นี่ก็คือลักษณะหมานะครับถ้าหมาเหยียบย่ำมันก็จะแพร่เชื้อราไปในตัว เชื้อราตรงนี้ก็คือเชื้อราหลุมเชื้อรายุบที่ผมบอกทุกท่านว่าให้ระมัดระวังถ้าข้าวเป็นแบบนี้ นี่นะครับอันนี้คือ เชื้อมันนะครับนี่อันนี้คือลักษณะเชื้อมันนะครับนี่เพิ่งเริ่มเป็นเชื้อนะครับยังไม่รุนแรงนะครับแต่ถ้าฝนตกลงมาหรือว่าอากาศร้อนแล้วน้ำเนี่ยไม่แห้งนะครับอันนี้น้ำแห้งเนาะเชื้อก็ อาจจะบรรเทาลงนะครับแต่ก็ต้องฉีดนะครับถ้าท่านเห็นแล้วท่านต้องฉีด อันนี้ก็คือ เรามาดูข้าวนะครับว่าหลังจากเราระบายน้ำออกปุ๊บ เชื้อรายุบเชื้อราหลุมหกเหลี่ยมนะครับมันจะเป็นตาหกเหลี่ยมไม่ไหม้นะครับจากสีเทาก่อนสีเทาเสร็จก็จะกลายเป็นสีดำ นะครับ ก็จากสีเทาเสร็จมันจะกลายเป็นสีดำนะครับเมื่อมันเป็นสีดำนี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับลักษณะนะครับนี่เห็นไหมครับลักษณะมันจะกลายเป็นสีเทานะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นสีดำเสร็จแล้วมันก็แพร่ระบาดนะครับทำให้ผลผลิตท่านเนี่ยตกต่ำ นะครับ ก็มาต่อเลยนะครับ หลังจากที่ผมอธิบายว่ามันเป็นหนอนเสร็จใช่ไหมครับมันก็จะแตกตัวกลายไปเป็นผีเสื้อนะครับเมื่อมันเป็นผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อเสร็จมันก็จะใช้วงจรเหล่านี้นะครับวนเวียนวนเวียนอยู่ตลอดนะครับวนเวียนจนกว่าข้าวท่านจะเริ่มกัดหางปลาทูหรือว่าออกรวงนะครับเมื่อมันเข้าทำลายในช่วงข้าวใส่ปุ๋ยหรือว่ารับรวงเนี่ย นะครับมันก็จะเข้าทำลายในช่วงที่รับรวงเป็นระยะสุดท้ายนะครับเสร็จแล้วมันก็จะออกรวงมาเป็นสีขาวทำให้พวกท่านเนี่ยสงสัยว่ามันเกิดจากอะไรก็มันเกิดจากไอ้หนอนตรงนี้แหละครับและนี่ก็คือลักษณะที่ข้าวเป็นเชื้อรานะครับเชื้อราหลุมหรือเชื้อราที่ผมบอกว่าน่ากลัวที่สุด นี่นะครับ เชื้อราที่น่ากลัวที่สุดของบรรดาของเชื้อราแล้วนะครับเพราะว่าราจะยุบจะหลุมนี่นะครับคือลักษณะทั้งหมด ก็ใบมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ อย่างนี้ต้องฉีดไตไซคาโซนนะครับอันนี้คือลักษณะหนอนกอนะครับนี่หนอนกอนะครับมันก็จะเป็นไส้เน่าอันนี้เพิ่งเริ่มระบาดนะครับ ก็ให้ทุกท่านฉีดยาป้องกันให้เรียบร้อยนะครับถ้าใครเป็นแบบนี้แล้วก็บอกแล้วนะครับว่าปุ๋ย2ลูกเพียงพอต่อนา6ไร่หรือว่าเกินไปด้วยซ้ำนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ